กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะของเมื่อวานแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ84นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ให้เด่น4นะคะเจาะไม่เข้า25นะคะก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมาหมดเลยนะคะ นอยพิเศษ03นะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ3003นี่30นะพี่น้องแอดมินก็เมาตัวเลขแล้วนะคะ26นะคะแอดมินเจาะไม่เข้าเสียดายนะคะ93ก็หลุดไป34ก็หลุดนะคะให้เด่น4พี่น้อง แต่จับไม่เข้านะคะ76มาตัวเน้นตัวชอบนะคะให้เด่น7สรุปแล้วนะคะ พิเศษเข้าบนล่างนะคะพี่วีของเราเข้าล่างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี9 7 3 8 2 4นะคะแอดมินให้เด่น2กับ9นะคะเด่น2กับเด่น9นะคะ ก็อย่าลืมจับคู่ได้นะคะ29นะพี่น้อง แอดมินคำนวณเจอนะคะ29กับ26นะคะเผื่อใครชอบนะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี20 21 27 28นะคะ สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี90 91 93 97นะคะ อย่าลืมแปลงล่างนะคะพี่น้อง อย่าลืมแปลงล่าง63นะคะคำนวณได้นะ63 63 67นะคะคำนวณได้นะทั้งสองคู่นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี82เอ้ย82เอาแล้วพี่น้อง เงินหลายนะคะ82ไม่เอานะคะเอาแล้ว เมาเลขจริงๆเลยนะคะ43 52 86 30นะคะ เอาไปเผื่อนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี88 33 99นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น20 21 93 97แล้วก็จะเป็น43นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า